สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรีจัดให้มีพิธีประทานทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม โดยปีนี้มีเด็กออทิสติกและเด็กพิการในจังหวัดจันทบุรีเข้ารับทุนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง ทุนค่ะ ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายกล้านรงค์พงษ์เจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานมอบทุนสนับสนุนการศึกษา แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ผู้ประธานกำเนิดมูลนิธิคุณพุ่ม โดยมีเด็กออทิสติกและเด็กพิการรวมถึงผู้ปกครองร่วมในพิธีประทานทุนการศึกษาในครั้งนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเล็งเห็นว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ หรือบุคคลออทิสติกอย่างไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม อีกทั้งยังทรงห่วงใยเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและยากไร้ทางสังคม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินทุนแรกเริ่มสำหรับจดทะเบียนก่อตั้งเป็นมูลนิธิคุณพุ่มเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่ม พระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการมูลนิธิ โดยในวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้อ่านสารพระราชดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีความสำคัญตอนหนึ่งว่าการพัฒนาบุตรหลานของท่านควรพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทุนการศึกษาจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระท่านระดับหนึ่ง เด็กพิการจะมีศักยภาพและสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ข้าพเจ้าขอให้กำลังใจทุกท่านมีความอดทนมุ่งมั่นในการพัฒนาบุตรหลาน เพื่อให้มีศักยภาพและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี ได้รับการจัดสรรจำนวนเงินทุนการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท โดยวัตถุประสงค์ของการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ เพื่อให้เด็กพิการได้รับทุนสนับสนุนการศึกษา และเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้รับทุนตามความต้องการพิเศษเฉพาะบุคคลพร้อมกันนี้ก็ได้มีการมอบรถเข็นไฟฟ้าให้เด็กนักเรียนพิการ และมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่มีอุปการะคุณแก่เด็กออทิสติกด้วยค่ะ